พูดว่า
สวัสดีครับเอายิ้มหล่อๆดีๆสิลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีผ้าอะไรมาครับ
จะไปรู้ไหมลูก โอ้โห
<laughs> ก็คุยกันอยู่เมื่อกี้บอกว่าผ้าอะไรอะลูก
ไม่รู้
ผ้าขิด
พักขิด
ผ้าขิดมือทอมือนะคะแล้วก็ขิดดอกสวยมากเนี่ยค่ะ ดูเนี่ยค่ะเป็นงานทอมือ้ทั้งนั้นเลยอะนะคะ
โอ อายเพื่อนเลย เพื่อนอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่ต้องอายลูกเราทำมาหากินลูกแล้ว เราทำมาหากินเราก็ต้องรู้จักช่วยขายนะลูกนะตัวนี้เย็บสำเร็จนะคะเย็บสำเร็จเอวตัวนี้ประมาณ20 25 26อะค่ะ25 26แล้วก็ข้างในเนี่ยค่ะข้างในเย็บสวยมากนะคะ ข้างในก็จะเป็นเนี่ยค่ะข้างในก็จะเป็นเขาเรียกว่าซับในด้วยผ้าทอมือด้วย นะคะสวยมากเลยผืนนี้ถ้าท่านสนใจนะคะเอวประมาณ 25 26อะนะคะทักมาได้เลยนะตัวนี้ค่ะ
เฮ้ยไอ้คันนี้
เป็นงานขิดทั้งผืนเลยอะค่ะทอมือนะคะแล้วก็ขิดสวยทั้งผืนเลยสีนี้เป็นสีชมพูนะคะสีชมพู ชมพูบานเย็นนะคะชมพูบานเย็นแต่ตัวพื้นผ้าถุงเนี่ยค่ะพื้นผ้าถุงเนี่ยก็จะเป็นสีออก สีน้ำหมากอะนะคะสีน้ำหมากจะเป็นออกน้ำตาลอมส้มนะคะสีสวยมาก อ่ะพี่ใบยกขึ้นสวยๆลูกยกโชว์เนื้อผ้าดีๆอ่ะลูกอ่ะเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะเอวเนี่ยอาจขยับได้เล็กน้อยนะคะเอวอาจขยับได้เล็กน้อยหนูทบอย่างนี้สิลูกเอาตะขอมาทบแบบนี้แล้วหนูก็จับมันจะได้เป็นผ้าถุงสองอันนั่นแหละลูกถือทบกัน ทบลูกสวยเนี่ยค่ะก็จะเป็นผ้าซิ่นนะคะเป็นผ้าซิ่นผืนนี้สวยงามมาก ฝากพี่ๆอุดหนุนด้วยนะครับบอกสิลูก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับสิลูก ไอ้ใบ